ย่าจักปีแล้วย่าบอกพี่บอกน้องเพิ่น
เออ
บอกเพิ่นนะ
โอ้แก้วกระแสเนาะ
บ่มี
เพิ่นเบิ่งอยู่พุ่น
นะ
เพิ่นเบิ่งอยู่กับมีเพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่กับมีอายุจักปีแล้วหลานถาม
จักปีแล้ว
โอ้ ได้ แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
ซื้อเอาเลขเด้อพี่น้องเอ้ย
แปดสิบเก้าแล้ว
อ่าเล็กน้อยกินก็สิบ่มึนบ่ยาวเอง
เออ
เล่ามานั่ง เล่นให้กำลังใจลูกหลานครับ
เงินคำแก้วให้ไหลมาหุ้มเจ้าผู้เดียวเด้อลูกหลานเอ้ยให้อยู่เย็นเป็นสุข
เดี๋ยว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  มาไหลโฮมมามาไหลโฮมเจ้าผู้เดียวจังไดพี่น้องเพิ่นเบิ่งกะ
ฮะ
ไหลมาโฮมพี่น้องสุผู้สุคนนั่นตัวโอ้
ไหลมาหุ้ม
โอ้ย
เอ้ย
อื
อืมชื่นใจ
มหอมบ่
อืม
หอมบ่บ่กิ้วเหล่าคือเก่าแล้ว ได้อิหยังมาอีกนี่
อันนี้แหละเสียสีโต
เสียวมาให้ไผ
ให้บางหน่อยหน่อย
ให้บอกว่าอันนี้อิหยังนี่
อันนี้ครับ
ขนมโอ้ยยังยางเอาให้หลานอยู่เนาะแดดฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้ให้ดอก
หาบ่แห้ง
เอามาให้แกว่ากิน
เอามาให้
เออ
เขาเอามาให้ย่าย่าบ่กินย่าเลยมาให้หลานเอาแม่ว่าย่าเอามาให้ โอ้ยเนาะ
นั่งลง
มายังแดดฮ้อนเอา
เอาว่าได้ยัง
นี่ไข่นี่ไข่นี่ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ นี่
<laughs>
ใครบอกว่า
เอาขนมให้หลานอีก
เอา
โอ้เป็นห่วงหลาน ย่างเขามายังแดดฮ้อนก็ฮ้อน
เอายางเขามาซื่อๆนี่ล่ะ
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้ไข่สิลูกอ่ะ
ไข่
จะเอาให้ไผ่
บ่ได้เอาให้ยาได้เสียวมาถ่ายคลิป
เอามาถ่ายคลิป
เออเอามาถ่ายคลิปไข่ห่างหั่งไข่เป็นหน่วยบ่ได้เอามาให้ได้นี่
ใช่ใช่แม่ถือสิ
<laughs> บ่สิบอก เอฟ ซี เพิ่นอ้าวกล่าวสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไข่ไข่ลูกเขานะครับหรือว่าไข่ที่มันเป็นหน่วยเป็นหน่วยอ่ะมันสิเป็นโตอยู่ในนี่แม่ยา เป็นกินเป็นบ่
โอ้ หมู่เขาอันนั้นว่าไข่เจียนไข่เค็มสิ
เออ แม่นบ่ที่มันเป็นโตเป็นโตไก่แล้วมื้อนี้ก็ได้อ้ายไส้เพิ่นได้เอามาให้เนาะครับขอบคุณอ้ายฮ่องป้อง Channel ที่ส่งไข่มาให้ผู้ใดสนใจหรืออยากได้ไข่ไข่ลูกเขาเขาเอิ้นว่าไข่ลูกเขาครับเป็นอ่าเป็นไข่เป็ดสนใจก็ทักแชท
โอ้ไข่ลูกเขาเนี่ย
inbox ไปทางแฟนเพจฮ่องป้อง Channel นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณไอ้ไส้มื้อนี้ ส่งมาให้ได้กินมื้อนี้เดี๋ยวจะพาลองกินเบิ่งให้ย่ากิน
บ่บ่ท่านพาดอก
กินเป็นบ่
บ่สู้ได้กินดอก
เป็นหยัง
บ่สู้ได้กินจักเที่ยดอกอันไข่เค็มไข่เนี่ย
นี่ละ เนี่ยสิพากินมื้อนี้อ่าลองเบิ่งไปเดี๋ยวสิไปมื้อนี้สิต้มนะครับวิธีเฮ็ดมันก็สิมีหลายมันก็สิมีย่างมีต้มมีนึ่งแต่มื้อนี้แต่มื้อนี้สิต้มเอา
ไม่ยากอ่ะ สิไปใส่ใส่
สิไปถ่ายอยู่ไสถ่ายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวสิพาย่าถ่าย
ขายอยู่บ้านเขาเนี่ย
เออถ่ายอยู่บ้านเฮานี่นะไปไปเบิ่งขั้นตอนการต้มกันเลยพี่น้อง ตอนการต้มนะครับก็สิใส่ใบมะกรูดตะไคร้ธรรมดานี่แหละครับเพื่อความหอมแต่ว่าไข่ยังบ่เอาลงนะครับปล่อยให้น้ำเดือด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 กะต้มไว้จักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีกะกินได้เลยครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนผมยังจะเอาไข่ลง นี่น้ำกระเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็สิเอาไข่ลงในบัดนี้ไข่ล่างมาแล้วนะครับเนาะนี่ลงไปเลย มันกระดึกกระดึกอุ้ยแตก ต้มไว้สักประมาณ สิบห้าถึงสามเฮ้ยถึงยี่สิบนาทีนะครับก็สิกินได้เลยพี่น้องต้มมันสุกๆในจังหน่อย ซ้ำนี่บ่มีหยังมากมายครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกกันเลยครับแล้วก็กินพี่น้อง เออเสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วบัดนี้พายามากินน้ำ โอ้
เออ
พาผู้เฒ่ามาประดับบารมีพี่น้อง นี่แหละครับไข่ลูกเป็ดอาจารย์อ๊อดรายงานตัวแม่เจ้าอุ้ย
ครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับครับอาจารย์อ๊อดร้อยสี่ครับ
เออ
มื้อนี้มีแขกรับเชิญพิเศษครับผม
โอ้โห
คือคุณย่าหรือว่า
คุณ
คุณแม่ของผมครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ยา
สาธุ
สาธุเนาะครับผมพอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องอ่ะ
โอ้ให้โชคให้มานเด้อ
อืม
เจ้าที่เจ้าทานภูมิเนาอยู่นี่ก็ได้ว่าได้มาคมมางาดออกมาขอโชคขอลาภ
สาธุญา
ขอเพิ่งบารมีขอเพิ่งบุญเพิ่งกุศล ขออยากได้เงินได้คำหาเงินก็ให้ได้ดังคำมาคำปรารถนาของลูกผู้ขาเด้อสา
สา ธุ
ธุ
อันนี้กินเป็นบ่ญา
บ่กิน
จิเป็นเป็นบ่ไข่ฮ้างฮัง
ฮะ
บ่กินดอก
บ่กินเออบ่กินก็บ่ให้กินมื้อนี้ให้เอายามาให้พรเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
นี่นะครับไข่ไอ้ฮ่องปงเพิ่นฝากมาให้
เออ
สำหรับผู้ใดที่สนใจก็ทักไปในเพจฮ่องปง Channel เนาะครับพี่น้อง
เออ
อันนี้เป็นไข่เป็ดลูกลูกไข่เป็ดไข่เป็ดเวียดนาม แผงหนึ่งมีสามสิบฟองสามสิบฟองกับสี่ร้อยห้าสิบ สิบห้าลูกกับสิบห้าหน่วยกับสองร้อยเจ็ดสิบเอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็ add ไลน์ไปนี่ผมจะขึ้นให้ด้านล่างอ่ะบ่เว้าหลายยายห่าง เอฟ ซี เพิ่นขอมาก็กิน กินเลยตัวเนาะอาจารย์นอด
กินเลยแล้วมาฮอดปานนี้แล้วโอ
นี่แก้วพี่น้อง อือหื
้
อ
มีฮอดลูกพุ่นเด้
นี่
กิน
คุณแม่กินบ่คุณย่า
ยากินบ่เป็นใส่
บ่แม่บ่กิน
ติ
บีบบักนาวใส่เบิ่ง
กินไข่ กินไข่มัน
อือหือ
ไข่ดาน
กินบ่ไข่ดาน
มาพี่น้อง อุ้ย
บ่
มันสิหน้ามึนติผู้เฒ่ากิน
เอาก็หัก
เออ
อือหือ
ผู้เฒ่ามันสิด่าลูกด่าหลาน
เล็กน้อยกินก็สิบ่มึนบ่ยาวเลย
เออ
เรามานาง เล่นให้กำลังใจลูกหลานครับ
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นกินน้ำบ่ได้หรอกเพิ่นบ่มีแขวแล้ว
กินบ่เป็น
บ่มีแข
เพิ่นจะมาให้กำลังใจกันเลยพาเพิ่นมาครับผม
ว เออ
พอดีว่างๆมีโอกาส
มาขอโชค ลูกหลานเอามาขอโชคขอลาภขอเพิ่งบารมี
อันนี้อันนี้ซอสพี่น้อง
ครับ
เพิ่งบุญเพิ่งกุศล วันบัดเอกให้ไหล
เอาลุยอาจารย์น็อต
เอา
ดีของเอไหลมาเทมา
ให้เพิ่นให้พรพี่น้องไป อือหือ
เออ
โอ้เป็นแต่แซ่บครับผม
กูนั่นเนี่ยบอกว่าเอิ้นเขามากินอะไร
ผักแพรว
ว่าเขากินที่หลัง
ย่าย่าก็เอิ้นพี่น้องเพิ่นมากินน้ำ
อืม
เออฮะ
พี่น้อง เอฟ ซี แหม
พี่น้องใส่
ฝากเออบอกเอิ้น เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ทั้งหลายมากินน้ำกันเด้อ เอฟซี
โอ
อัน
้ มากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อเจ้าที่เจ้าฐานผู้น้อยอยู่นี่ก็ได้
โอ้ เอฟ ซี เจ้าที่เจ้าฐานแล้วบ่เนี่ยครับอืมอืมอ่าผู้เฒ่าเนาะ
เออ เป็นผู้เป็นหูเป็นตา
อืมอันนี้เป็นลูกเราพี่ยอด
เออ
คือกันนี่เป็นโตคือกันนี่เห็นบ่เนี่ย
เอา
นี่ละแซ่บ
เออ
อืม
นี่ล่ะ ลูกผู้ขาสองคนนี่ล่ะหาเงินมาให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ฮะ มา ขออนุญาตใส่เอาเด้อมื้อนี้หิวแห้งยา
เออ เพิงบุญเพิงกุศลเพิงผ้าเพิงผ้า
อือหือ
โอ้มีหอดลูก
บารมี นี่ยา นี่ยาผู้เดียวนี่ล่ะ
อือ เอาลองเบิ่งว่า
บ่
ตอนนี้ตอนนี้ยายาอยู่จักปีแล้ว
บ่บ่ บ่บ่ลอกดอก
ยาจักปีแล้วยาบอกพี่บอกน้องเพิ่น
เออ
บอกเพิ่นนะ
โอ้เกี่ยวกับแซ่บ
บ่มีแขว
เพิ่นเบิ่งอยู่พุ่น
ฮะ
เพิ่นเบิ่งอยู่กับมีคนเพิ่นเบิ่งอยู่กับมีอายุจักปีแล้วหลานถาม
จักปีแล้ว
โอ้ ได้ แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
เสือเอาเหล็กเด้อพี่น้องเอ้ย
แปดสิบเก้าแล้ว
อ้าว อือหือ แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้า
เออ
เก้าสิบ
เออก็สิได้เก้าสิบก็สิได้ร้อยแล้วละ
อืมเอาให้มันพุ่นละร้อยสิบร้อยยี่พุ่น
เออ ให้ผู้ขาแข็งแรง
โอ้ไข่ดำ
สาธุ
นึกแนวใดให้
แซ่บบ่
อืม
ให้ได้ดังคำ
งามนึบๆพี่น้อง แซ่บของเพิ่นเนาะ
ปรารถนา
อือหือ
ของวันดี
เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นขนเหรอพี่น้องอืม แต่ก็สร้างฮะ
เออโอ้
ขนก็สร้างฮะ
เออมันไป
อืม
ยังไปตกใหม่
เจียว อืม ขออนุญาตกินแบบ อือหือ
อืม
ลูกขอบุญขอกุศล
ถ้าอยู่ใกล้มากินน้ำกันนะครับ
ฮะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆกันมาแวะมาหา
เออม
ร่อง
กันได้
า
ร่องเบียบบังล่างหัวบังเอา
มากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อเจ้าที่เจ้าฐานผู้น้อยยุ่นเอก
นี่สมอำลำเนาะ
เอิ้นพี่น้องคุณแม่ยา
ได้ เล็กน้อยมูนี่นั่งอยู่ก็มากินได้ล่ะเด้อมามา
<laughs> เขาถ่ายกล่องดูแป๊บนึง <laughs> ได้กินอยู่
มากินมากินลูกหลานมา
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
อยู่ตรงหน้าหัวน้ำครับ
อือหือ
เออ
จะออกเปรี้ยวนิดๆดับกินข้าวได้นะครับ
ให้มีโชคมีลาภ เออ
ซิมมึงมาเนี่ย
บ่ แขวบ่มี
<laughs> ไม่ต้องกินเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวต้ม
เออเออ เออ
อันนี้เอามาให้พ่อน พี่น้องเอฟ
เออ
ซี เพิ่น
เออ
อืมถามข่าวเพิ่นเบิ่งว่าอยู่บ้านเป็นจังไดฝนตกบ่ถามเพิ่นเบิ่งยา
เออ อยู่ไหนฝนตกฟ้าฮ้องบ่
อืม
ให้ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้เขางาม
อืม ถามเพิ่น
ๆยาพ่อเฒ่าก็ได้ลูกหลานเฮ็ดจังซี่ก็นิยมสมพรเด้อ
ให้ ถามเพิ่นพี่น้องเป็นจังได
พี่น้องสิอยู่ซุ่มกินเย็นโรคภัยไข้เจ็บก็ให้มันหายไป
บอก ให้ให้พี่น้องแบบอยู่ดีมีแห้งลำๆรวยๆแม่ยา
พี่น้องก็ให้
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้
เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้ให้ร่ำๆรวยๆเด้
ให้อยู่ เออให้อยู่ดีมีแห้งนึกแนวใดก็ได้ดังคำมาคำปรารถนาของลูกผู้ขาหลานผู้ขาเด้อ
อก็บอกอวยพรให้เพิ่น
สาธุ
ลูกชายผู้ขาสองคนนี่ละ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
เออ
อย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจอยากสั่งกะสั่งได้นะครับเพจฮองปอง Channel พี่น้อง
เออ
แล้วผมขึ้นลิงก์ให้ด้านล่าง
มาเบิ่งมาแย่งเอา
อือหือเอา มันสุดยอดเอา
ด้วยแล้ว
เออ
มึงกินแบบ
หากินยากเลย
โอ้หากินมาเลย อือหือ
เข้าท้ายรูปเวลามากินลูกหลามากินน้ำกันไว้ให้เพื่อนเห็น
บ่ต้องห่วงเพิ่นดอก
เศร้าไปให้ลูกไป อือหือ
โอ้ยคือแซ่บเนาะโอ้ยแซ่บ
แซ่บแล้วย่าบ่กินอ่ะ
แซ่บแล้วถึงกินก็แซ่บแล้วน้ำลายออกแล้ว
อืม
เอา
ว่า
กินน้ำทา
เอาจักหน่วยบ้างนี่ มึงไข่
บ่บ่เอามากินหน่อยอีพอ
พี่น้อง
กินบ่สิป้อน
อือหือสุดยอดเลย
บ่
เอา
ไม่ยังนี่
น้ำเย็น มันร้อน
จูกไว้นี่
บ่
อือหือ เดี๋ยวมั่งสมัครเลยล่ะบ่ได้เอาแก้วมานำ
โอ้ยน้ำก็แซ่บ
อืม
หืม
น้ำก็แซ่บ
น้ำก็บ่เป็นก้อนเนาะ อือหือภาพหาเบิ่งเนี่ยยากพี่น้อง
อืม
ภาพเนี่ยเป็นไงลูกชายขี้ดื้อบ่
มันจังซี่บ่ดีแล้ว
อืมขันกินเหล้าแล้วดื้อเนาะ
กินเหล้าเนี่ยว่าพรซะฟังควบหลาน
อืม
มันเป็นเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านอยู่เนาะล่ะ
ครับ
อืมเฮ็ดเหรอเฮ็ดให้
เป็นตัวเลยคดจะงองกันเนี่ย
เออ
บ่ต้องห่วงเลยย่าเขาบอกว่ากินกินแล้วมันจะเป็นอย่างตดตดเหม็นมา
โอ้เหม็นก็สร้างมันเสียงแต่ขี้ก็ยังเหม็นเนาะ ผู้ใดตดกับขี้ไผว่ามันหอมเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้พี่น้องแก้วก็แซ่บเพิ่นแถมแก้วให้นำเนี่ยพี่น้อง
เออ
อือหือ
อ่า ไปทางใดก็มีคนนิยมสมพรเด้อ
อืม
ผู้ใดเหลียวเห็นกับผู้ใด
อืม
นิยมสมพรนึกจากใดเอา
เบิ่งพี่น้อง
ไป
เรียกแกะให้เบิ่ง
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่โลด แม่ก็อาศัยกินย้อนน้ำลูกนี่ล่ะ
อ่า นี่ย่า
ลูกหาเลี้ยง
ย่าย่าเบิ่งนี่ย่า
เออ
อันนี้เขาเอิ้นไข่หยังก่อนย่า
ฮะไข่ไข่ฮ้างฮัง
ไข่ฮ้างฮัง
เออ
แต่เป็นสาวมักบ่ย่า
เออ
ฮะ
ไข่มันหัวบ่เบิดนั่นเขาเอิ้นไข่ฮ้างฮังมัน
อ๋อ อืม
โอ้แซ่บ
แซ่บแล้วดมดมมึง
มากินซอยลูกซอยหลานเด้อ
นี่เห็นบ่
ผู้คนอยู่นี่ก็ได้โอ้
หอมบ่ หอมบ่ย่าบ่ให้กินดอกหอมบ่
ดมเอาดมเอาก็มีแห้ง
หอมโอ้ยแซ่บไม่แห้ง
อืมสุดยอดเนาะย่าเนาะ
เออ
เบิ่งนี่สิกินโชว์พี่น้องเพิ่นย่า
บ่มีแขวยำบ่ได้ก็ดมเอาก็ดีแล้ว
อืม เออบ่กินดอกเดี๋ยวมันพิษบูรณ์เดี๋ยวผู้เฒ่ากินหยังกับพิษบูรณ์
เออ เออ
อ๋อ อือ อืม
สนุกกายสนุกใจ
ของแบบนี้แมงวันมันมักเนาะพี่น้อง อืม สุดยอดเลย
อืม
หอมเด้เบิ่งลูก เบิ่งลูก
โอ้ยตาแขวดีๆมันก็คือสิยากอยู่ล่ะ
ครับ บ่ แต่แต่แขวดีๆ
อันนี้มันมีแขวยำ
เป็นเป็นตัวนะครับนะครับ
อือหือ
อืม
กำลังดีครับท่านหนึ่ง
อันใดของบ่ดับบ่ดีก็เศร้าซะเด้อลูกหลานเอ้ย
อืม
หลานบอกก็ฟังความ
อืม พญาวัดโดนอีกแล้วเจ้า
คือต่อลูกต่อเมียก็ซ้ำหมาเก้าโต
เนี่ย <laughs> อย่าไปบอกฮอดเขา
บ่มันสั่งมัน
อืม ถ่ายคลิปอยู่เขาจะได้ยิน ไม่ต้องไปเว้า
ให้มันออกฮ้อนออกร้นพุ่น
เอาละ
<laughs> ขอโทษจำเด้อพี่น้อง
สิลูกผู้ขากันมันทำดีกินดีแล้วก็สิหาเมียให้ไหมหรอก
เฮ้ยนี่นี่ประกาศหา
เออ
พี่น้องบอกพี่น้อง
เออ
อืมพี่น้องครับลุงป้านาอา
เออ
ผู้ใดมีแม่ห้างแม่ไม้หรือผู้ใดติดต่อให้อาจารย์ออดเนี่ยเด้อ
ไม่ห่างไม่ไม่ เออ
อืม มีเงินสินสอดบ่ล่ะ
แต่งให้อยู่บ่ล่ะ
มีทำเลยก็สิแต่งตัวกันหลายแล้วก็ขอตัวเนาะ
เอ
อะไรกันจะก่อน
อ กันหลายๆข้อซื้อๆรถ
ขันเอาหลายก็ขอ
อืม อือหือ ว่าไปเล่นใส่แบบไปเตะบอล
เออ
อืม
โอ้ตรงนี้มันสีด้านแล้วพี่น้องกินบ่ได้
ผู้หลานเด้หาสิแต่งให้
อืม
อืม
หลานชาย
มาพี่น้อง อืมแต่งให้มาตาพ่อ
คนโกนี่เด้
อือหือ
โอ้มื้อนี้ก็ดีใจหลายครับแต่แม่มานางนำ เป็นกำลังใจให้ครับผม กับหลานครับ ตัวผมเองครับผมก็ปลื้มใจให้กันมื้อนี้ครับ
เอานี่ใคร
โอ
ขัน้ ขันขันมาจังซี่มาได้อยู่
อืม
ให้เว้านั่นเว้านี่ก็เว้าเป็นอยู่
บ่ เฮ็ดหยังบ่เป็นดอกเนาะเฒ่าแล้วกำลังบ่มีเนาะยาเนาะมีแต่ให้พรซั่นล่ะเนาะ
เออ เออ เออให้พ่อลูกพ่อหลาน
อืม
โอ้ สี่หาหน่วยก็อิ่มแล้วบัดนี้
บ่อิ่มจังได๋ เบิ่งสิ
บ่แม่
อันใดเพิ่นก็อิ่มเบิดซุแนวล่ะเพิ่นสิเอากองเงินกองคำมาให้
อืมอุ้ย
เงินคำแก้วให้ไหลหลั่งไหลมา
โอ้ลูกกระโดดออก
<laughs> เต้นออกจาก
อืม
เปียกไข่
อ่าพี่น้อง
เออ มันก็ไปต้มไปนี่ก็ไปต้มอีก
อืม
ต้มน้ำมันสุกแล้วได้แม่
อือหือ ให้พรพี่น้องเพิ่นอีก
อืม
อิ่มแล้วเด้อบาดเนี่ยขออนุญาตล้างมือพี่น้องอิ่มแล้ว
เออ
สุดยอดเลยกินได้บ่หลายหน่วยดอก อืม
มาแม่ลาหมูนั่นแหมมันยังอยู่ตัวนี้
มามามาเดี๋ยวกัน
มาอันนี้มาแล้วเหรอ
<laughs> เพิ่นบ่ฮู้ดอกพี่น้อง
อันไหนเพิ่นกินแล้วบ่แล้วลูกหลานยังแต่ลูกหลาไว้
อืมเขาถ่ายกล้องอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลี้ยวไว้ให้เขากินแล้วเนี่ย
มากิน
<laughs> กินบ่ได้สิถ่ายกล้องให้
ทั้งกินทั้งใช้
อ่ะพี่น้องบัดนี้กับพ่อไปสำนีก็เนาะอิ่มแล้ว
เอออ่า
ผมกับยากับอาวกับ
เออ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับลำลำรวยๆ
เออให้โชคให้หมาน
ครับการกระทำใดว่าจาใด
ให้ถือเลขถือเบอร์เด้อ
การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับต่อไปนี้ก็จะให้ย่าให้พรพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ได้ปะเนี่ย
เออ เออให้ให้โชคให้หมานส
อ่าพนมมือขึ้น
อ่ะ
าธุ
เอาให้พรเพิ่นแหน่บัดนี้
ให้พรเพิ่นอ่ะให้พรเพิ่น
เอ อ เงินคำแก้วให้ไหลมาหุ้มเจ้าผู้เยาว์เด้อลูกหลานเอ้ยให้อยู่เย็นเป็นสุข
เดี๋ยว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  มาไหลโฮมมามาไหลโฮมเจ้าผู้เดียวจังไดพี่น้องเพิ่นเบิ่งกะไหลมาโฮมพี่น้องสุผู้สุคนนั่นตัวโอ้
ไหลว่าห้อมลูกหลานสุคนสุคนผู้มาอยู่นี่ให้ได้สุคนเด้อ
เอ อ อืมสิมาไหลผู้เดียวได้จังได
ลังไหลมาเอามาให้สุคนเอามาให้ผู้ขาแล้วก็เอาให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าให้หยังให้ได้
ครับ อืม ให้ทุกคนลำๆรวยๆอันแหละ
ให้มีสุคน แม่ก็ได้ลูกก็ได้หลานก็ได้ให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยให้ได้เด้
อืม สาธุ
อ เงินคำแก้วให้ไหลมาลังไหลมาพุทธังให้เป็นเงินธรรมังให้เป็นทอง
อืม
สังฆังให้เป็นข้าวของให้ไหลมาเทมา
ครับ
นะเมตตาโมกรุณาถ้าไปนี้ถ้ายินดียะอินดูอิติปิโสภะคะวะนะโมพุทธายะสา
สาธุอ้าวพี่น้อง
ธุสาธุ
ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ลำๆรวยๆสุผู้ทุกคนเด้อ
เออ
บ่แม่นเงินคำไหลมาให้แต่ก้อนแก้วผู้เดียวเว้ยพี่น้องเพิ่นเบิ่งเออ
ให้ให้เอฟ ซี เพิ่นนำหน่อย
ให้ เอฟ ซี เพิ่นลำๆรวยๆ
โอ้ยให้สุคนน่ะล่ะให้สุคนล่ะ
อืมให้สุคนครับเพิ่นให้สุคน
<laughs> หยอกหยอกย่าเล่นนะครับอ่ะ
ลืมหลงหลงเว้าหลงปาก
อืม อ่ะหอมแก้มจะมาเนี่ย
เออ โอ้ย
เฮ้ย
อ
อื
ื
มชื่นใจ
มหอมบ่
อืม
หอมบ่บ่กิ้วเหล่าคือเก่าแล้ว
อืม
อืม
บ่บ่เหม็นคือเขา
อืม
เอออ่ะพี่น้องผมกับยากับอากับกราบลาพ่อสนี่ครับ
อ่ะแก้วจะมาเนี่ย
อยู่ดีมีแห้งสุบูสุคนครับ
แก้วแก้วแก้ว
อ้าว
แก้ว
แล้ว
โอ้
<laughs> บ๊ายบายครับ